بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีค่ะเด็กๆ เอ๊ะวันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาอ่านดูอาเมื่อเริ่มบทเรียนกันก่อนค่ะ เด็กๆอ่านพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ ดูอาเมื่อเริ่มบทเรียนกล่าวว่าอัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนาฮิกมะตะกะวันชุดอะลัยนา มินคอซานีรอห์มะติกะยาอัรฮามัรรอฮิมีน เด็กๆคะ เมื่อวานเราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของใสไม่มีสี วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรนั้น เด็กๆทราบไหมเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับ สีแดงค่ะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆรู้จักสีแดงไหมคะ แล้วที่รอบๆตัวเด็กๆ ในบ้านเด็กๆ มีอะไรบ้างเอ่ยที่เป็นสีแดง อ่า อย่างเช่นผ้าม่านใช่ไหมคะ มีอะไรอีกนะคะเด็กๆ รถสีแดง เสื้อสีแดง กางเกงสีแดง พัดลมสีแดง สิ่งของรอบๆเด็กๆที่เป็นสีแดงแล้ว เอ๊ะ มีอาหารอะไรอีกที่เด็กๆคิดว่ามีสีแดง ใช่แล้วค่ะ แตงโมใช่ไหมคะ อะไรอีกคะ สตรอเบอรี่ ใช่ค่ะ พริก น้ำหวานสีแดงใช่ไหมคะ เด็กๆคะ เมื่อเด็กๆเนี่ยมองเห็นสีแดงแล้วเนี่ย เด็กๆจะมีความรู้สึกอย่างไรคะ อ่า เด็กๆจะรู้สึกร้อนใช่ไหมคะ รู้หรือรู้สึกถึงอารมณ์โกรธ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เด็กๆ สีแดงเนี่ยก็ให้ความรู้สึกถึงความกล้าหาญค่ะเด็กๆ นอกจากนี้นะ สีแดงยังเป็นแม่สีอีกด้วยค่ะ สีแดงไม่ได้เป็นแม่สีสีเดียวนะคะ เด็กๆ ยังมีสีเหลือง สีน้ำเงิน เด็กๆ คะ ถ้าหากว่าเด็กๆ เนี่ยอยากจะได้สีหลายๆสี เด็กๆ ก็สามารถที่จะนำแม่สี สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน ไปผสมกับสีอื่น เด็กๆ ก็จะได้สีเพิ่มเติม อย่างเช่น เด็กๆ เอาสีแดง ไปผสมกับสีขาว เด็กๆ ก็จะได้สีชมพูน่ารักน่ารักค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอพูดคุยเกี่ยวกับสีแดงเพียงเท่านี้นะคะ เราจะจบกันด้วยดูอาปิดประชุมค่ะ เด็กๆอ่านพร้อมๆคุณครูเลยนะคะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกา อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตา อัสตัฆฟิรุกะ วะตูบุอิลัยกะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์